เอฟ ซี เพิ่นถามว่าช่องน้องพลอยชื่อช่องอิหยังก่อจำได้บ่เคยไปดำนารับจ้างบ่
เคย
ไปทุกปี
ไปทุกปี
แม่น
เพิ่นจ้างกันมื้อเท่าใดอยู่เนี่ย
อ่าแตะกี้ก็ห้าสิบแต่เดี๋ยวนี้
วันวันละ เดี๋ยวนี้เลยวันละแสน
แสน
แสนปลาย
ไปนี่เท่าใด
แสนห้า
ห้า
แสนห้าสองร้อยเศร้าห้าบาทสองร้อยเศร้าสองร้อยเศร้าห้านี่แหละครับประมาณนี้แหละตาทุไทย
ผู้ใดได้
<laughs> พ่อยพ่อยบ่
ค่อยแหละ
พอพอ
<laughs> เอาเป็นกำลังใจให้น้องพ่อได้เติมบัตรอยู่นี่หมู่น้องพลอยสร้างครอบครัวหลายคนไปหมู่ที่เกิดรุ่นเดียวกันกับน้อง
แต่งงานนะ
บ่มี
แต่งงานน่ะ
บ่มี ยังบ่มี
ยังบ่มีแต่ว่าส่วนหลายปกติสิบสี่
แม่น
สิบห้านี่เพิ่นก็สร้างครอบครัวแล้วแม่นบ่ทางนี้
แม่น
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่เข้าใจคือทางนี้เพิ่นเด็กน้อยบางคนเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเนาะเพิ่นก็สิสร้างครอบครัวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยแม่นบ่
แม่น
สิเป็นแบบนี้นะครับสิเป็นวัฒนธรรมของเพิ่นนะครับ
อยู่นี่
ตอนตอนนี้พร้อมสิสิถ่ายคลิปไปอันของช่องเจ้าของนะสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้ผมยังอยู่หมู่บ้านนาดีนะครับอยู่เมืองมหาไซแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวสิมาเว้าจาพูดคุยกันกับน้องเพื่อนนะครับพอดีอ่าเรื่องเปิดช่อง YouTube ของน้อง เอฟ ซี บางท่านบางคนมันก็สิถามว่าอ่าน้องมีช่องมีช่องทางติดต่อบ่มีช่องทางติดตามบ่เดี๋ยวผมสิไปอ่าสอบถามน้องเพิ่นให้นะครับน้องเพิ่นมีช่องอ่ะละแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องการเฮ็ดอ่าถ่ายคลิปอัพคลิปลงอิหยังสิบ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิเพิ่นยังสิเฮ็ดแบบใดต่อเพราะว่าอ่ามันมีปัญหาอิหยังหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปหาน้องเพิ่นตอนนี้น้องเพิ่นออกมาเบิ่งกาอยู่พอดีอันนี้สิเป็นตะกร้าเพิ่นน้องพลอยสบายดีสวัสดีอีกทีนึงอ่าจักมือเรานี่กล้าแปลงเนี่ย
เป็นทิศแล้ว
ทิศแล้วแม่นบ่
อืม
ใส่เพิ่นเฮ็ดทางเข้าไว้หม้องใด
บ่ได้เฮ็ดเลย
บ่ได้เฮ็ดอ๋อเพิ่นแอมปิดเบิดเลยบ่
แม่น
มันเป็นข้าวพันธุ์หยังนี่พ่อยฮะพันธุ์หยังฮู้บ่เป็นเป็นข้าวสามเดือนเนาะข้าวสามเดือนนะครับเนี่ยตะกร้าเพิ่นเพิ่นก็ต้องแอมไว้เพราะว่าควายงัวหลายดีครับเบิ่งได้เพิ่นควายงัวหลายขนาดวิวงามขนาดครับบรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขาเลยน้องพลอยมาย่างมาทางพี่ก็ได้ไอ เอฟ ซี เพิ่นถามว่าช่องน้องพลอยชื่อช่องอิหยังก่อจำได้บ่ช่องช่อง YouTube แหมน้องพลอยสาวบ้านนาดีไปจังซี่บ่
นะ
แล้วก็มี
มูโน่นเหรอ
<laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นค้นหาให้จะเข้า เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี เขาไปติดตามไว้ เพื่อน้องสิอัพคลิป
พลอยสาวบ้านนาดีซะแหละเนาะ นะ อย่าพึ่ง
มีเน็ตบ่
ใช่ไหมวิวทางนี้งาม
มีเน็ตบ่ล่ะน้องล่ะ
อืม
เพิ่นก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนมาใส่หลักห้าแล้วนะครับตอนนี้ สัญญาณเน็ตก็สิแรงขึ้นกว่าเก่า
เติมเน็ตไป เติม
เติมไปล่ะเติมเติมเงินเข้าไป
ฮุก
เห็นปะ
ยัง
เน็ตมันซ่า <laughs> ค้นหาเห็นว่าของเกียรติค้นหาช่องพ่อเห็นปะ ของไงบ่มีสัญญาณเน็ตไหม
จนแล้วอ่ะ นี่
น้องพลอยสาวบ้านนาดี
ใส่
นี่นี่
นี่เด้อครับชื่อช่องของน้องเพิ่น เห็นบ่บุเนี่ย น้องพลอยสาวบ้านนาดีบ่ต้องเว้นวรรคเลยครับ เขาไปติดตามเพิ่นไว้เนี่ย ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สี่ร้อยคนถ้วน เขาไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยเรื่องคลิปเรื่องหยัง มันมีปัญหาคือว่าอันเมมโทรศัพท์น้องมันจะกี่หูบ่ หกสิบสี่บ่ มันเต็มไว้บ่เวลาถ่ายไหม
แม่น
เออโทรศัพท์น้องเพิ่นสิมีปัญหาเรื่องอ่าความจำนะครับเราเวลาเฮาบันทึกคลิปอิหยังสิเวลาถ่ายคลิปมันสิถ่ายได้หน่อยถ่ายได้บ่หลาย แล้วก็ ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตอีกอย่างนึง เรื่องเน็ตน้องเพิ่นต้องได้เติมทีละ สิบห้าพัน มันใส่ได้สามมื้อนะครับโอ้บ่แม่น สิบพัน เนาะ
แม่น
สิบพัน นี่ตกประมาณสิบห้าบาทใส่ได้สามมื้อแต่ว่าคันเฮาใส่เน็ต เฮาสิอัปโหลดคลิปอิหยังสิมันสิมีปัญหานะครับมันสิอัปโหลดบ่ได้
พุกเอ้ย
มันสิมันสิอ่ามันจำเป็นต้องใช้เน็ตเน็ตเน็ตแรงระดับหนึ่งนะครับเพื่อสิอัปโหลดคลิปได้แต่ละคลิป มันก็เลยสิเป็นปัญหาสำหรับน้องเพิ่นเพิ่นเลยยังยังยังบ่ทันได้พร้อมที่สิลงปานใดคลิปแม่นบ่
แม่น
น้องเพิ่นสิบ่ทันได้พร้อมลงลงปานใด กล้าบ่ ยังอายอยู่บ่เฮ็ดจังได
กล้า
ฮะ
บ่กล้า
บ่กล้าเห็นบ่ครับน้องเพิ่นยังอายอยู่ผมเลยพยายามให้น้องเพิ่นออกช่องนำเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสมีเวลาผมก็สิไลฟ์สดกับน้องเพิ่นประจำให้เพิ่นได้เรื่องได้ชินกล้องก่อนแล้วก็เพื่ออนาคต เพิ่นจังสิได้เฮ็ดคลิปลงต่อไปให้มันเป็นสร้างรายได้ให้น้องสร้างรายได้ให้เจ้าของยามเวลาน้องมีหยังสิถ่ายทอดให้ เอฟ ซี เบิ่งสิก็สิได้เอาลงช่องน้องเพิ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ แต่ตอนนี้พร้อมไป
พาพี่ไปที่
ตอนตอนนี้พร้อมที่สิถ่ายคลิปไปอันของช่องเจ้าของนะ
ยัง
น่ะครับน้องเพิ่น
ให้เอื้อยพาเฮ็ดเฮ็ดบ่
น้องน้องเพิ่นยังบ่ทันได้พร้อมมันติดปัญหาหลายๆอย่างคือว่านั่นล่ะเรื่อง
อินเทอร์เน็ต
เรื่องเน็ตเรื่องเรื่องนึงก็คือเรื่องเน็ตแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่อง memory เรื่องความความหน่วยความจำของน้องเพิ่นนะครับ ก็เลยสิมีปัญหาอยู่ เอาเดี๋ยวเฮาย้ำมุมมาทางพี่ทางเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทางพี่ว่าวิวมันงามส่ำใดนะครับเดี๋ยวสิย้ายมุมเรื่อยๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอาจสิมีเสียงแมงเสียงหยังเข้าเด้อครับเพราะว่าบรรยากาศธรรมชาติอยู่นี่มัน
เกือบถึกตีนพี่พ้อยเลย
ธรรมชาติสุดๆเลยครับแถวเนี้ย กะว่าอีกโดนบ่สิกล้าลงคลิป
เด้อ กะสิมีลงกะสิมีกะสิมีลงช็อตช็อตแหน่แบบจั่งซี้เนาะ
โดน เออคันมีโอกาสมีเวลาก็ถ่ายช็อตเอาช็อตลงไปวิวมันงามธรรมชาติวิวแถวนี้งามมีดีเนี่ยมาถ่ายไปเทื่อนึงแล้วมาถ่ายไปรอบนึงพาน้อง
ยามไปหาหน่อไม้ไปทางใด
ย่างไปพี่
ปีนผา
ปีนผา
แม่น
หาเห็ดเดะ
อืม
หาเห็ดก็
ปีนผา ไปพู้น
ไกลไกล
อ๋อ
อืม
พู้นน่ะข้างหลังภูข้างหลังพู้นบ่
ข้ามเขาลูกนี้ไปอีกบ่น้องว่า ผ่านภูลูกนี้ไปอีกกันบ่
แม่น
โอ้ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของ เด็กน้อยแถวนี้นะครับชาวบ้านเพิ่นก็หาอยู่หากิน อันนี้มีของเจ้าของจักตัวบ่เนี่ยกล้วยงัวแถวเนี่ย
บ่มี
<laughs> ของเกียรติอยู่ไส
อยู่นั่นก็
เขาบ่ได้ปลูกคือกันแม่นบ่
บ่บ่
เพิ่นเลี้ยงปล่อยเบิด
ตรงนี้มันเป็นที่ของไผเนี่ย ที่เราอยู่เนี่ย
ของน้องพลอย
อันนี้ของหลวงพ่อที่นี่แปลงเนี่ย
อ๋อ ที่ของเพิ่นอ๋อคืองามแท้วะยาวเลยแม่นบ่
แม่น ยาวฮอดห้วยโอ้น
แม่น ฮอดห้วยเลย
อืมตะกร้าตะกร้านี่ของไผ
ฮอดหม้องเฮาไปหาหน่อไม้
ไกลของน้องพลอย
ของของพ่อนั่นล่ะ
อ๋อแปลงนั้นก็แม่นติยาว
อืม ใส่เกียรติกล้าเกียรติอยู่ไส
อืม
ตกตกแล้วแม่นบ่
จบแล้ว
อืม ตอนนี้ก็หญ้าเริ่มขึ้นเขียวแล้วจักหน่อยเพิ่นก็ วังก่อนหน้านี้อ้ายอ้ายเพิ่นก็ไถอยู่พู้นแปลงเพิ่น ตอนที่เฮามาถ่ายรอบก่อนอ้ายน้องพลอยเพิ่นสิไถอยู่พุ่น
ไถนาเป็นบ่
รอ
เดี๋ยวต้องลองต้องลอง เดี๋ยวจักหน่อยฝนลงหลายก็
ยาม
ดำนาครับเดี๋ยวจักหน่อยผมสิมาเก็บภาพบรรยากาศให้
ดำนาเป็นบ่
ช่วงหน้าหน้า
เออนานะดาดำนาข้อยสิมาดำนาซอย
เคยไปดำนารับจ้างบ่
เคย
ไปทุก
ไปทุกปี
แม่น
เพิ่นจ้างกันมื้อเท่าใดอยู่เนี่ย
อ่าแตะกี้ก็ห้าสิบแต่เดี๋ยวนี้
วันวันละ เดี๋ยวนี้เลยวันละแสนแสนปลาย
แสน
ไปนี่เท่าใดฮอด
ประมาณห้าสิบ
มาห้าสิบแสนห้า
แสน
แสน
แสนห้า
แม่น
แสนห้ากะ ไอ้ร้อยสองร้อยเศร้าห้าบาทสองร้อยเศร้าสองร้อยเศร้าห้านี่แหละครับประมาณนี้แหละ
เอ้ยเพิ่นเพิ่นจ้างแพงกว่าอยู่นาฮีอยู่
แม่น
นาฮีนี่ร้อยยี่สิบบาท
หน้าฮี่ปีปีที่แล้วเจ็ดสิบพันแต่ว่าปีนี้บ่ทันได้รู้ราคา
อืม
ปีที่แล้วเจ็ดสิบพันพากันไปจ้างไปจ้างจ้างเพิ่นอยู่ ไอ้ไอ้มาดล่ะเพิ่นไปจ้างถ้าบ้านไปดำซอยแม่เฒ่าเพิ่นอยู่อยู่ พุ่นหางัวควายพี่น้องเบิ่งยามมื้อแลง
อันนี้ เราได้เขยไทยพู้นแหล้วเราค่อยสิได้จ้าง
อืม
เนาะพลอย
เดี๋ยวก็ได้ดอกเคยไทย อัน อยู่นี่หมู่น้องพลอยสร้างครอบครัวหลายคนไปหมู่ที่เกิดรุ่นเดียวกันกับน้อง
แต่งงานไหม
บ่มี
แต่งงานน่ะ
บ่มียังบ่มี
ยังบ่มี
แม่น
อืมแต่ว่าส่วนหลายปกติสิบสี่ สิบห้านี่เพิ่นก็สร้างครอบครัวแล้วแม่นบ่ทางนี้
แม่น
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่เข้าใจ คือทางนี้เพิ่นเด็กน้อยบางคนเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเนาะเพิ่นก็สิสร้างครอบครัวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยแม่นบ่
แม่น
สิเป็นแบบนี้นะครับสิเป็นวัฒนธรรมของเพิ่นนะครับ
แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นยังบ่เอาเร็วอยู่นี่ถือว่าบ่บ่ทันเอาไว
เอออยู่อยู่นี่ก็ถือว่าก็ปกติอยู่แต่ว่าสิบแปด
อืม
สิบเก้าส่วนหลายก็เอาแล้วล่ะเนาะ
แม่น
คันสิบแปด สิบเก้าปีนี่คือเพิ่นแต่งงานแล้ว แต่สมัยแม่น้องพลอยเพิ่นก็แต่งตอนสิบเก้าปีนะครับที่เคยถามเพิ่นตั้งแต่คลิป ก่อนๆพุ่นล่ะ ยามแลงก็สิย่างพาบ้านไปจั่งซี้บ่
อืม
พวกผมอาจสิบ่ได้อยู่ค่ำนะครับสิเก็บภาพบรรยากาศมาเพราะว่าเดี๋ยวออกมันสิรถรถสิออกบ่ได้แต่ตอนเข้ามาก็เข้ามายากอยู่นะครับ
ไปไล่งัวให้เด้อ
<laughs> ต้อง ต้องได้ไล่งัวออกจากทางเลยเพราะธรรมชาติดีขนาดพี่น้องมึงภูเขาล้อมรอบเลยวิวงามขนาด สรุปว่าก็คือเรื่องช่อง YouTube ก็เอาไว้ก่อนเนาะ
ได้
เอ้ยน้องพร้อมมื้อใดให้น้องเซาอายก่อนพี่น้องเพิ่นยังอายเพิ่นยังบ่กล้านำเสนออยู่แต่ผมมาถ่ายแล้วก็ยังอายอยู่เด้น้องก็ยังอายอยู่อีหลีน้องเพิ่นยังอายจนจนกว่าพุ่นละสิฝึกให้น้องไปเรื่อยๆนะครับ
มันอัน มันมีกี่โปมมีหยังเลย
อืม
เพิ่นเอิ้นจีน่ายบ่จีน่าย
ยามเราก้านอันอิหยังเกาะก้านอิหยังก้านกบก้านเขียดเราก็มาก้านก็มีติ
ได้ อืมเขาคิดว่าได้
อืม
ว่า
ฝากไปฝากหวยไปอีกวะอืมน้ำไหลบ่บัดนี้ตอนนี้น้ำลงอีกบ่หรือว่า
ลงแล้ว
ลงลง
ลงแล้วจักหน่อยพุ่นล่ะคือสิเต็มสิล้นพุ่นล่ะเนาะ
แม่ อืม
ฝนบ่ตกโดนปานใดแล้ว
ช่วงดำนาน้ำเต็มเลยแต่ก่อน
ดำนาน้ำเต็มเลย
แม่น
อันนี้ฝนบ่ตกจักมื้อแล้วเนี่ยเมื่อวานเมื่อก่อนตกบ่
เมียแต่บ่ได้ เมียเนี่ย
เอาให้เด็กน้อยสองคนนี้เล่นเกมแหน่ให้มันโอส้มเนี่ยสิให้แค่ละหมื่นเนี่ย
ฝนฝนแต่ว่าบ่แห้ง
ใส่ผู้ใด
เนี่ยสองคนเนี่ย
ผู้ใดชนะบ่
เออสามสี่ตาก็ได้
เอาเอาผู้ใดชนะ
เอาเร็วๆแม่นหนึ่ง
ผู้ใดชนะได้สี่พันสี่พันเนาะ เอาหาเทียหาเทียเอาผู้ใดชนะเอาเกียรติเข้ามาเข้ามากล้องผู้ใดชนะผู้นั้นได้สี่พันเนาะ
แม่น
อืม
เอาเกียรติเข้ามาอีกเอาเข้าใกล้ๆห้ามห้ามนัดกันเด้ <laughs> ห้ามนัดกันแล้วแต่ดวงดวงไผดวงมันเนาะ
เอาหนึ่ง
ให้เขาให้น้องเขานับเอง
นี่
ผู้ใดได้
ปล่อยปล่อย
ค่อยได้
เอาสี่พันนะครับนี่เห็นว่านี่นี่นี่สี่พันนี่เลยนี่ผู้ใดชนะผู้นั้นได้อ้าวนี่น้องพ่อย
เอาไหม เดี๋ยวสินำให้เอาหนึ่งสองสาม
อ่าเกียรติได้บาทเนี่ย
เอาหนึ่งสองสามเนี่ยไอ้พ่อยได้
เอาสองตาแล้ว เอาสามตาแล้วว่าเดี๋ยวให้ถามเนี่ย
จักเด้อ
อันคันคันแบบนี้เพิ่นเอิ้นนี่ยังอันนี้สามตาแล้วอันนี้แบบนี้เพิ่นเอิ้นนี่ยังอยู่เนี่ย
สอง
เงินสมด
เอิ้นหยังกระดาษบ่คือไทยบ่
เออกระดาษไม่อะไรกระดาษ
ฮะเพิ่นเอิ้นนี่ยัง
บ่มีอะไรเลย
อันนี้ดิ
กำปั้น
<laughs> กำปั้น
เบมือเนาะ เบมือเออเบมือ
เอิ้นกำปั้นที่แบบเมื่ออันบ่
แมน
อยู่ไทยนี่เอิ้นค้อนเนี่ยค้อนแต่ว่าคันแบบนี้อยู่อยู่ไทยเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เขาเอิ้นกรรไกรแบบนี้เอิ้นกระดาษแบบนี้เอิ้นกระดาษอันนี้เอิ้นหยังก็กำ
กับกำปั้น
กำปั้น
กำปั้นอันนี้เด้อ
สี่
สี่
แล้วก็อันนี้แบมืออ๋อเอาตาตาที่สี่
เบมือ
ผู้ใดได้
ไม่พอ
<laughs> พ่อจะใช้ใช้ละสามบ่
สิบพัน
เกียรติเด้เกียรติได้จักอัน
สิบพัน
ได้สิบเอา ตาสุดท้าย
ผู้ใดได้
<laughs> พ่อยพ่อยบ่
ค่อยได้
พอพอ
<laughs> เอาเป็นกำลังใจให้น้องพ่อได้เติมบัตร <laughs> พ่อได้พ่อได้เงินเติมบัตร
ได้เด้อ เอาเอาให้อีกตาหนึงเอา เพื่อผู้นั้นได้
อ่ะตาสุดท้าย บ่ได้อีกนั่น <laughs>
เอาแข็งใจกันแล้วแต่
ดวงถูกไว้บ่ได้ <laughs> เอาได้ได้บัตรเติมเงินอยู่ดอกซื้อบัตรมาฝากอยู่
ได้จักบัตร นับดู
ซื้อได้ห้าบาท
อืม
<laughs> ได้จักบัตรได้บัตรเดียว
อยู่นี่ได้ใบเดียวแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นอันเพิ่นสิบ่ขายสิบพันตรงเนาะอันบ่บัตรเติมเงินเพิ่นสิขายเท่าใดสิบเอ็ดบ่
สิบเอ็ด
เออเพิ่นสิขายสิบเอ็ดนะครับเพิ่นจะเอากำไรอยู่
ถ้าถ้าไปบันแสนนะสิบพัน
พันหนึ่ง มันแต่นขายสิบพันอยู่
แม่น
อ๋ออืม
สิบพันก็ห้านเวียอันละห้านอันพุ่นละสิบเอ็ด
อ๋อร้านใหญ่น่ะบ่อืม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 
มื้อนี้บ่มีดวง
จากบ้านน้องไปบ้านเตือนจากหลักพ่อหลักบ่
มือถือรักเนาะ บ่ฮอด
อ๋อบ่ถึงหลัก
เที่ยวหน้าค่อยสิอั่นเอาเบียร์สิงมาเล่นเกมเด้อ
<laughs> ไอ้แล้วบัดนี้ น้องน้องน้องเกียรตินี่ อันงัวก็ฝากไว้บ้านพ่อตาบ่
อืม
ยามมื้อแลง
แม่
อ่า ยามเว้นนี่ผู้ใดเป็นผู้ใดมาเบิ่งมันเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าได้เบิ่งบ่
คันเกลียดเอาน้องกับแม่เบิ่ง
แม่เบิ่ง
แม่บ่อยู่ก็เกลียดเบิ่งปะน้องก็มาเบิ่ง
อืม เออ อันนี้เพิ่นก็เป็นญาติกันกับน้องพลอยล่ะครับน้องเกียรติ สิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยติว่าจักหน่อย
แม่
เดี๋ยวหน้าบ่
แล้วนาแล้วก็เด้อแล้วนาก็สิไป
เออ เดี๋ยวหน้าแล้วก็ไปเออหาช่องทาง
หนุ่มไทยก็ดักรอโลด
ผู้บ่าวไทยก็ลัดทางถ่าเลาะรวดครับ
น้อง น้องพลอยนี่แม่นี่ให้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดแล้วค่อยสิไปไทย
เออน้องพลอยต้องอีกจักปีสองปีสามปีพุ่นละ
แม่นบ่
แม่เพิ่นจังสิอนุญาตแม่เพิ่นยัง
สองปี ระหว่างสองปี
หวงอยู่แม่เข้าบ้านไปบางนึงนี่เห็นแม่บ่
ยัง
แม่ขายแสดงว่าเพิ่นขายเครื่องพันได้แล้ว อัน
เขาพ่อใจบ่ล่ะ
แม่เพิ่นก็เขาไปเฮ็ดเอ่อไปขาย เครื่องแทนนะครับยามน้องเพิ่นมีธุระสิไปหันมานี่จังซี่หรือว่ายามไปรับจ้างจังซี่ก็ แม่สิเป็นคนไปขายบ่คันมีของขายแม่นบ่
แม่น
มันขายเบิดทุกมื้อบ่นั่นล่ะเครื่อง
บางมื้อก็เบิดบางมื้อก็บ่หมด
บางมื้อก็เบิดบางมื้อก็บ่เบิด
แม่น
อันมื้อ มื้อได้หลายสุดได้เท่าใด
แสนปลายแสนห้า
แสนห้า
แม่น
แสนห้าก็สองร้อยกว่าบาทแล้วอันมื้อใดได้น้อยสุดได้ได้เท่าใดพอแสนบ่
บ่ฮอดแปดสิบพัน
ห้าสิบพัน
เมื่อวานนี้ได้แปดสิบพัน
เมื่อวานได้แปดสิบพัน
แม่น
แปดสิบพันนี่ก็ประมาณเดี๋ยวแปดสิบพันเนาะผมได้ให้ เอ่อสามเก้าสิบบาทนะครับแปดสิบพัน แปดสิบพันมันบ่วะแปดสิบพัน สามหกอ๋อร้อยยี่แปดสิบพันสิประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาท สี่สิบห้าสิบพันจังซี่มีเคยเคยได้บ่
ได้
สี่สิบห้าสิบพันก็ได้อยู่
แม่น
อืม มือขายดีมือบ่แล้วเนาะ
เลย
อืม เดี๋ยวได้ไปขายทุกมือบ่ มีมือมีมือหยุดแบบบ่ได้ไปบ่
บ่มีเลย บ่มีเลย
บ่มีช่วงนี้คือสิไปต้องไปทุกมือเนาะ
แม่น
ช่วงนี้น้องเพิ่นสิไปซุมื้อ บางเที่ยก็บ่มีของเจ้าของก็ไปขายให้น้าบ่
แม่น ไปขายให้น้าบ่าว
ให้น้าบ่าวน้องน้องแม่
อาอาว
แม่น
เออให้อาให้เอาเพิ่นจ้างบ่แบบนั้น
อ้าว
บ่
ฮะ
ขายให้
บ่
ขายให้ซื่อๆ <laughs> ขายให้ซื่อๆก็ไป ด้วยความขยันความมันนะครับน้องเพิ่นเป็นคนมันเด้ ผมมาสัมผัสน้องเพิ่นมาอยู่ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเล่นมา อ่าเรื่องแก่นกันกับน้องเพิ่นนี่ก็ หลายเดือนแล้วน้องหลานเนาะ หลายเดือนแล้ว บัดนี้เดี๋ยวหน้าหน้าเดี๋ยวสิได้มาอาจสิมาดำหน้าซอยเดี๋ยวมาเบิ่งดำหน้าอยู่ สองคนผู้ใดดำหน้าไว้ดำหน้าช้ากว่ากัน ฮะผู้ใดดำหน้าไว้
ท่าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งเนาะเออถ้าเบิ่งเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ถ้ารอเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิ อ่ามาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ช่วงนี้อาจสิบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดเด้อน้องล่ะเพราะว่า ไอเดินทางไอบ่มีเวลาไอเดินทางตลอดเฮ็ดงาน อันนี้ผมก็มาถือโอกาสมาเฮ็ดงานทางนี้นะครับก็ได้เอาเครื่องเอาของมาฝากน้องเพิ่น อ่ามี เอฟ ซี ฝากส่งมาให้เนี่ยแล้วก็มีของ อ่าพี่เออของคุณป้าจากอ่าร้อยเอ็ดน้ำแน่นะครับแล้วก็ ของอ่าเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนหนองคูปวงประชานุเคราะห์นะครับเด็กม.ปลายม.หกเพิ่นฝาก อ่าเสื้อผ้าพากันเบิ่งให้เด้อเสื้อผ้าตัวใดที่เป็นวัยรุ่นที่พากันใส่ได้ก็เอาใส่ ตัวใดใส่บ่ได้มันมีของเด็กน้อยนำก็เอาแบ่งให้ลูกให้หลานเอาไปย้ายบ้านหลังนั้นหลังนี้นำให้เพิ่นได้ทั่วๆกันแล้วก็ บอกว่าไอ้คนไทยเพิ่นเอามาฝากว่าซิพ่อเพิ่นจะดีใจพ่อเพิ่นมีหน้าตอนเพิ่นบ่มีหยังมาให้เพิ่นนะครับพวกผมมาก็ บางเที่ยก็ บ่ได้เอารถข้ามเดี๋ยวมาเซามอไซค์มันก็เอาเครื่องเอาของมาบ่ได้ อ่าเที่ยวใดที่เอารถข้ามมาจั่งซี้ก็สิติดของติดเครื่องมาฝากเพิ่นเป็นประจำนะครับ มีเสื้อผ้าแหน่มีหยังแหน่มาฝากเพิ่น อ่ามีแนวอยู่แนวกินแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับอันพอเอาอันใดมาได้ก็เอามานะครับ อ่าที่มันบ่เกินที่มันบ่เหนือบากว่าแรงเฮาก็เอามาฝากมาต้อนน้องเพิ่นอันใดเอามาบ่ได้เฮาก็ สิเป็น อ่าเอามาได้ตามตามที่เอามาตามที่สะดวกนั่นแหละครับเอาอันใดมาได้ก็เอามาฝากน้องเพิ่น สิบ่รบกวนน้องแล้วมันค่ำแล้วเดี๋ยว สิได้เดินทางเพราะว่าสิกลับมันสิกลับยากควายงัวสิลัดทาง แล้วก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นต้องไปเฮ็ดเวียกบ้าน เพิ่นอีกเดี๋ยวจักหน่อยพ่อแม่พ่อมาจากเฮ็ดเวียกยังเนี่ย
ยัง
ยัง อ้ายอีกผู้หนึงไปทางไหน
ไปปลูกมัน
ปลูกมัน
ไปปลูกมัน
ไปปลูกมันนำกันก็พออ๋อเออเพิ่นไปเฮ็ดเวียกซอยพ่อเพิ่น
แม่น
ไปรับจ้าง แล้วก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าจังค่อยสิมาแวะหาน้องเพิ่นใหม่เดี๋ยวจังพ้อกัน พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาไว้พ้อกันใหม่บ๊ายบายน้องหล่ะหวัดดีสวัสดีครับน้องเกียรติบ๊ายบายสวัสดีครับไปพ้อกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ